สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักของคุณนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจนนะคะ เช็คลัคนาแล้วอยู่ราศีกันย์ลัคนากันย์สามารถดูได้เลยค่ะ คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดเนาะก็ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ดูตามราศีได้ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีกันย์ก็สามารถรับชมได้เช่นกัน โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะ ภาพรวมความรักต่อจากนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นเช่นไร ฉันรักคุณ นี่เป็นคำที่ทรงพลัง I love you They are powerful words อืม คำบอกรักเป็นสิ่งที่เสริมสร้างกำลังใจ แค่ประโยคเดียวนี่แหละค่ะ สามคำสั้นๆนะ ทำให้มีแรงใจที่จะต่อสู้เพื่อความรักมากมาย หัวใจของเรื่องใจความสำคัญ มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าที่ตาเห็น Embrace your emotions โอบกอดอารมณ์ของคุณ ให้ความรู้สึกของคุณปรากฏออกมาแล้วได้รับการยอมรับ ไพ่กำลังจะบอกให้คุณยอมรับใจตัวเอง หากรักก็ยอมรับว่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณรู้ไว้นะว่ามีสิ่งที่มากกว่าที่คุณเห็นมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ความรู้สึกอะไรที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของคุณนะคะ ให้ยอมรับไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ เศร้าหรือมีความสุข เมื่อคุณยอมรับตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะเติบโต เมื่อคุณยอมรับใจตัวเอง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ เข้าใจมันได้ง่ายๆเลย แล้วก็ไม่ต้องยึดติดกับอะไรเลย จิตวิญญาณคุณจะเป็นอิสระ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ สถานการณ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรก Past Life ชีวิตที่ผ่านมา อาการเดจาวู หรือรูปแบบซ้ำๆ บทเรียนแห่งกรรมนะคะ เกิดขึ้นแบบเดิม วนไป วนไป นั่นเหมือนอย่างที่บอกเลย เมื่อคุณยอมรับความรู้สึกตัวเองที่แท้จริง คุณไม่วิ่งหนีนะคะ คุณจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ หัวใจของเรื่องเลยก็คือการที่คุณนั้นยอมรับกับความรู้สึกตัวเองน่ะนะคะ surrender นะ ไพ่ใบต่อไป hopeless ความรู้สึกสิ้นหวัง โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับชาวกันนะเนี่ย อดีตที่ผ่านมา ความสิ้นหวัง อะไรอีกคะ ภาพรวมความรักของชาวกัน Only you หนึ่งเดียวของคุณนะ คุณคนเดียวหนึ่งเดียว หรือคนที่อยากเป็นหนึ่งเดียวของคุณ คำว่ารักที่มีแค่คนเดียว รักแค่คนคนเดียว รักไปให้หมดทั้งใจเลย อุทิศไปเลยทั้งทั้งดวงจิตและหัวใจเนี่ยค่ะ หัวใจและจิตวิญญาณของคุณนะนะคะ อืม เอาล่ะ ชาวกันย์ มองว่าความรักของคุณนี้ที่ผ่านมานะคะ อาจจะ มีในเรื่องของการเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ แล้วก็การที่ยังไม่ยอมรับใจตัวเองหรือความ ความสิ้นหวัง ลังเล สับสนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ ความรักของชาวกันย์ ลัคนาราศีกันย์ หลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางใดค่ะ ความรักของคุณ และคนที่คุณกำลังนึกถึง King of Cups คุณเป็นที่รัก คุณเป็นสุดที่รักเลย เอ๊ะ แล้วทำไมคุณถึงสิ้นหวังกับคนคนนี้ล่ะ คนเดียวเลยด้วยนั้นเนี่ย นะ Hopeless only you ต้องพิสูจน์อะไรหรือเปล่า King of Cups ค่ะ สุดที่รักเลย ราชาถ้วย คนที่เขารักคุณ คุณก็รักเขา คุณมีความรักให้ล้นใจนะคะ สิ่งที่คุณมีให้นั่นคือความรักที่ไร้เงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์ แล้วคุณก็เป็นที่รัก นะ Eight of Swords ความชัดเจน ชัดเจนในใจความกระจ่างแจ้ง กระจ่างแล้วนี่คะนะ Only you เนี่ย หนึ่งดาบเนี่ยแหละ Only you นะ Seven of Wands คุณกำลังพยายามทำเพื่อความรักของคุณ คุณกำลังต่อสู้เพื่อรักของคุณค่ะ Queen of Pentacles คนที่เป็น only one หนึ่งเดียวของคุณเนี่ย หนึ่งเดียวจริงๆนะ คนที่คุณรักเขาเนี่ย นะคะ พลังงานชาวกันย์ ต่างคนต่างรักกัน ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในกันและกัน ตระหนักรู้ถึงความรู้สึกที่มีต่อกันและกัน คนรักของคุณเขากำลังพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ Four of Pentacles ความหวงแหน โอ้ คนรักคุณเขาขี้หึงนะ ขี้หึงไม่ใช่ ไม่ใช่หึง สเปะสปะนะคะ เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นั่นแหละนะ เป็นความรู้สึกหวงแหน หวงแหนคุณ หวงแหนความสัมพันธ์ Queen of Pentacles เนี่ย เป็นราชินีเหรียญ The One หนึ่งเดียวในหัวใจ ไม่มีใครมาแทนได้ เธอคนเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น เขารักคุณหมดหัวใจเลย ชัดเจนด้วย เขากำลังจะทำอะไร The Hangman นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับยูนิคอร์นเนาะ The Hang Unicorn นะ ม้าสีขาวตัวนี้กำลังตระหนักรู้ค่ะ คนคนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงการคิด กลับกัน คิดไปในหนทางของคุณ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เนี่ยนะคะ The Hangman การรอคอยด้วยนะเนี่ยนะ คุณรอคอยเขาเนี่ยค่ะ รอคอยเด็กดื้อ รอคอยให้เขานั้นตื่นรู้ตามคุณมา ที่ผ่านมาตัวเขาเหมือนกับเป็นคนที่ยังยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของความรักหรือการรักษาความรัก มีรักแล้ว เข้าใจว่ามี แต่ว่าไม่รู้ว่าจะรักษาไว้ยังไง เช่นนั้นเป็นไปได้นะคะ มีในเรื่องของความหวงแหน ความหวงห่วง แต่อาจจะพยายามน้อยไป สิ่งที่มุ่งหวังในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องพยายามให้มากขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ The Star ไพ่ของชาวกุมลัคนาราศีกุม พลังงานของการเยียวยารักษา การขอพร ความสมหวัง ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ความพยายามที่เขากำลังจะทำเนี่ย คือพยายามทำทุกทาง ดื้อดึงที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่เขาปรารถนา สิ่งที่เขารอคอยมานาน สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าบางทีอาจจะรอ รอมานานเกินไปแล้วนะ นะกำลังพยายามทำให้สำเร็จลุล่วงนะคะ Three of Cups เนี่ย ไพ่การ reunion การวนกลับ เขาอยากมาหาคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ Nine of Pentacles ชาวกันย์ ถึงคุณจะยังไม่ได้มี commitment ก็เถอะนะ ถึงจะยังไม่ได้ชัดเจน แต่คุณรู้กันในใจทั้งคู่แล้วเนี่ย เนี่ย จริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องป่าวประกาศก็ได้ แต่ในใจนั้นชัดเจนแล้วอะ ไม่ต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนเนี่ยค่ะ สถานะไม่มี ไม่เป็นไร ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ เท่ากับความรักที่เขาแสดงออกกับคุณน่ะ นะ เขาทั้งหวงแหนคุณ ชัดเจนกับคุณ กำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ ในเวลานี้นะคะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณจะต้องรอคอยให้ตัวเขาเนี่ยมีการตื่นรู้นะ เวลานั้นเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายกันดูนะ ไพ่แต่ละใบอยากบอกอะไร ไพ่ Hopeless เนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณเคยสิ้นหวังกับเขามาก่อนก็ได้นะ คนที่คุณเคยรู้สึกว่า เขาจะตื่นรู้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เขาจะเข้าใจสักทีว่าความรักที่คุณมีให้หรือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย คุณต้องการเป็นแค่ only เนี่ย one and only หนึ่งเดียวของเขานะคะ นะ แต่ดูตัวเขาไม่ได้มีพลังงานอะไรที่มาแทรกแซง เป็นเหมือนกับคนที่ยังไม่เข้าใจความรักเฉยๆนะ เด็กถือดาบ แล้วก็เนี่ยคำรักคุณเป็นคำที่ทรงพลัง หัวใจของเรื่องโอบกอดอารมณ์ เหมือนคนที่ยังไม่รู้ที่จะรักเนี่ย ไม่รู้วิธีจะรักษาความรักที่ได้มานะคะ ทั้งๆที่เป็นที่รักด้วยนะเนี่ย นะ King of Cup อยากบอกอะไรชาวกันย์ King of Cup The Fool พลังงานตัวเขาเป็นพลังงานของคนที่รักอิสระนะคะ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง The Fool จริงๆเป็นการปลดปล่อยก็ได้ กำลังจะได้รับอิสระนะคะ และ Strength ไพ่ของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ นะ ที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ย commitment ยังไม่ได้ชัดเจน คบกันแบบอิสระนะคะ คบกันแบบไม่ผูกมัดนะ แต่หลังจากนี้ไปคุณดูนะคะ ม้ายูนิคอร์นตัวนี้เนี่ยยืนอยู่บนหลังสิงโต แล้วมี infinity สายรุ้งพาดผ่าน คุณ คุณได้ความรักไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วน่ะ ถึงจะเป็นอิสระก็เถอะ ตัวเป็นอิสระ แต่ใจน่ะมีเจ้าของแล้ว เขายอมคุณ เขารักคุณ แล้วก็รักคุณมั่นคงด้วยนะคะ รักคุณมั่นคงมากๆเลย หากอยู่ไกลกันนะ The Fool เนี่ย เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ Page of Cups ไพ่คำขอโทษ การสารภาพรัก การตามง้อ คนที่รู้หัวใจตัวเองแล้ว เพิ่งรู้หัวใจตัวเองว่ารักคุณ แล้วรักคุณเป็นคุณมาตลอด เป็นคุณคนเดียวมาตลอด Eight of Swords อยากบอกอะไรค่ะ จากนี้ไปไม่มี ไม่มีความลังเลแล้วอ่ะ Eight of Swords นะ ชัดเจนแล้ว The World เนี่ย คนทางไกลนะ ชาวต่างชาติหรือว่าอยู่ไกลกันนะคะ นะ โลกทั้งใบให้คุณคนเดียว ชัดเจนแล้ว คุณได้จักรวาลของเขาไปเต็มๆ The Lover ไพ่ของชาวเมถุน โอ้ เขารักคุณรักคุณมากเลยอะนะคะ เป็นความรักที่ผ่านความคิด ผ่านการตระหนักรู้ ผ่านการรอคอย ผ่านความพยายาม นะ Five of Pentacles นี่หรือเปล่าสิ่งที่เขากำลังพยายาม เนี่ยนะคะ ความรู้สึกขาดแคลน หรืออาจจะขาดแคลนจริงๆเลยก็ได้นะ ในชีวิตนะคะ ปัจจัยดำรงชีวิตต่างๆ นะ ถึงจะชัดเจนในความรัก ถึงจะเป็นจักรวาลให้กันและกัน ถึงจะมีความรักให้กันแบบอุทิศตน แต่เรื่องที่จะต้องควบคู่ไปด้วยกันเลยก็คือความ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ นะ แต่ว่าตอนนี้มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีประเด็นในเรื่องการเงินนะ นะ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน สิ่งที่เขาพยายามอยู่เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ อาจจะเป็นสาเหตุที่เขายังไม่ได้ให้คอมมิตเมนต์ หรือยังไม่ได้ทำอะไรให้ดูจริงจังมากมายนักในการ ในเรื่องการปฏิบัตินะคะ นะคะ แต่ความรักน่ะชัดเจนแล้วนะ Seven of Wands อยากบอกอะไรค่ะ เจ็ดไม้เท้า Knight of Wands การ take action เขากำลังจะทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างตั้งใจ ใส่ความตั้งใจลงไป พยายามลงไป เนี่ย สู้เพื่อรักแล้วเนี่ย พลังงานชาวกันนะ คุณกำลังสู้เพื่อรักของคุณ เพื่อคนที่คุณเห็นคุณค่าเขามากที่สุดเลย เพื่อเดอะวัน เพื่อหนึ่งเดียวในหัวใจของคุณนะคะ นะ Wheel of Fortune จักรวาลกำลังทำให้คุณรู้ว่าความรักที่ไม่ได้ได้มาง่ายๆ นี่แหละ รักที่มีคุณค่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล กงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไป หลังจากนี้ความพยายามจะเป็นผลนะคะ ความพยายามจะจะออกผลนะ ชาวกันหากคุณเป็นพลังงานของฝ่ายหญิงนะคะ คนรักของคุณเขาพยายามเพื่อคุณมากมาย เขาเชื่อว่าคุณเป็นโชคชะตาของเขา เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสจัดมาให้เขานะ ถึงจะอยู่ไกลกันแต่ความรักของคุณทั้งคู่ไม่เคยลดเลือนไปนะคะ แล้วเขารักคุณหมดใจ ชาวกันย์หากคุณเป็นพลังงานของ masculine เป็นฝ่ายชายนะคะ คนที่คุณอยู่ห่างไกลกัน คนที่เขายังรอคอยเพียงคุณแล้วรักคุณคนเดียวนะ King of Cup นะคะ คนที่คุณหวงแหนเขามากๆ คนหน้าตาดีคนนี้เนี่ย คนดื้อๆหน่อยๆ หน้าตาดีๆเนี่ย ยังไม่มี commitment กันเนี่ย เขารักคุณมากๆ นะ นี่เป็นความรักที่มีให้กันแบบ แบบต้องผ่านบททดสอบไป คุณรักกันแหละมั่นคงนะ แต่มีเรื่องอื่น มีเรื่องอื่นๆเนี่ยเนี่ยรอบตัวมีปัญหาบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในสถานการณ์ที่รวดเร็วนะคะ แก้ได้แต่จะต้องใช้ความพยายาม เหมือนกับจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้จักรวาลเห็นว่าคุณดีพอที่จะดูแลคนคนนั้นเนี่ย คนที่เป็นสุดที่รักหนึ่งเดียวในใจของคุณอะนะคะ อืม Eight of Cups นี่เห็นไหม รักแท้แค่เธอหนึ่งเดียว คุณเป็นที่รัก คุณเป็นสุดที่รัก เขารักคุณมากเลย มากๆเลย The Lover หนึ่งถ้วยนะ Queen of Pentacles King of Cups Four of Pentacles หวงแหน รัก เนี่ย สุดที่รักสุดสวัสดิ์ขาดใจเลยเนี่ยนะ Queen of Pentacles อยากบอกอะไรค่ะ ราชินีเหรียญผู้เลอค่า สิบเหรียญ การเป็นครอบครัว ความรักที่ล้นใจ เขาอยากดูแลคุณให้ดี สถานการณ์นี้เขาจะผ่านไปได้ The Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตาเปลี่ยนแปลงไป เขาได้แรงใจที่จะต่อสู้ มีแรงบันดาลใจจากความรักหนึ่งถ้วย เพื่อให้เขาจะต่อสู้เจ็ดไม้เท้า จากนี้นะคะ พลังงานห้าเหรียญความขาดแคลนวิกฤตทางการเงินจะกลายเป็นสิบเหรียญ แล้วมาตรงตำแหน่งกับ Queen of Pentacles เลย นั่นแปลว่าตั้งแต่คุณเข้าไปในชีวิตเขาอะ สถานการณ์ของเขาดีขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณไปช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์อะไรหรอกนะ แต่ในตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่เขาได้พบเจอคุณอะ เขามีแรงบันดาลใจก็แล้วกัน เขามีแรงบันดาลใจที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยไปสู่จุดที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง แล้วคุณเป็นพลังงานของคนที่ไปส่งเสริมเขาเนี่ย ไพ่ราชินีเหรียญกับสิบเหรียญนะคะ อ่ะหรือคุณอาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะนะคะ คุณอาจคุณอาจจะดูแลคนรักของคุณก็ได้ แต่ตั้งแต่ที่เขาพบคุณนะ ชีวิตเขาดีขึ้น ดีขึ้นระดับจิตวิญญาณ ดีขึ้นจากภายในนะ เขามีความพยายามมากขึ้นนะนะคะ The Hangman การรอคอยและความชัดเจน เนี่ย คือการตื่นรู้ด้วยนะคะ นะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน เข้าไปในชีวิตของกันและกัน เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตระหนักรู้ถึงคุณค่าของความรักที่มีอยู่ ตระหนักรู้ถึงการต่อสู้เพื่อความรัก รักที่อยากได้มา ไม่ใช่รักง่ายๆนะ ไม่ใช่แรงดึงดูดที่ผิวเผิน คุณรักกันแบบที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วเอาชนะอุปสรรคปัญหา ทุกบททดสอบที่จักรวาลส่งเข้ามา คุณจับมือฟันฝ่ากันไป Page of Wands การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง คนรักของคุณกำลังจะหลุดพ้นนะ จากวิกฤตทางการเงินนะคะ นะ Two of Cups นี่ไงเห็นไหม Soul Connection ความรักระดับจิตวิญญาณเลย เขากำลังจะหลุดพ้น แล้วมีความรักเนี่ย คนคนนี้นะคะ พลังงานของคุณเนี่ย ทำให้เขามีไฟขึ้นมานะ ไฟปรารถนา คุณเข้าไปทำให้ชีวิตของเขานั้น มีแรงบันดาลใจ นะ สี่เหรียญอยากบอกอะไรค่ะ สี่เหรียญ เนี่ย Temperance ไพ่ของชาวธนู การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น การโยกย้าย แล้ว แล้วมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลยนะคะ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่หยั่งรู้ แล้วก็มีการปรับสมดุลในตัวเองได้ ชีวิตเขาที่ตกระกำลำบากนะที่ผ่านมานะคะ ก่อนช่วงเวลาที่จะได้เจอคุณนะ การรอคอยที่แสนยาวนานนะคะ ต่างๆนานา ความพยายามของเขาที่ผ่านมากำลังจะพิสูจน์ให้โชคชะตาเห็นว่าเขาคู่ควรที่จะได้คุณเป็นที่รัก คุณคือถ้วยรางวัลของเขาอะ Temperance การปรับเปลี่ยนตัวเองก็ได้ การโยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัยทุกอย่างชีวิตคุณทั้งคู่หลังจากที่ได้พบเจอกันน่ะ มันเปลี่ยนอะชีวิตคุณค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าระยะเวลาคุณจะรู้จักกันมานานแค่ไหน แต่คุณจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปแม้กระทั่งความคิด ทัศนคติมุมมองการใช้ชีวิตของคุณน่ะ Nine of Cups เนี่ยพลังงานตรงกันเห็นไหม ต่างคนต่างโสดทั้งคู่แล้วก็เพียบพร้อมด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเก้าถ้วยรวมกันเป็นสิบ คุณดูนะ คุณคือถ้วยรางวัลของเขา คุณคือ ชิ้นส่วนสุดท้าย ที่เขาหาจนเจอ คุณเจอกับคนรักที่เป็นคู่ที่มาปลุกตื่นกันในระดับระดับสูงเลย higher power นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะ อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นโสดมานาน คุณด้วยนะเนี่ย มีแฮงแมนเก้าเหรียญเก้าถ้วยนะคะ แล้วไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องของความต้องการในในเรื่องความรักนะคะ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่ด้วย เช่นนั้น คุณมาเติมเต็มเขาทั้งใจหมดหัวใจ Eight of Cups นะคะ การเดินทางออกจากที่เก่าๆ Temperance Eight of Cups โอเคละ เขาจะมาหาคุณในช่วงเวลาที่เขาโสดสนิทไร้มลทินมัวหมอง มีการเดินทางมาพบมาเจอกัน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ที่อาศัย ชาวกัน คุณมีเกณฑ์มากเลยนะคะ ว่าจะได้ไปพำนักในที่ถิ่นอื่นน่ะ ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของคุณนะคะ หรือคนรักของคุณเขาจะพาคุณไป เนี่ยค่ะ นะคะ The Hanged Unicorn อยากบอกอะไร High Priestess นะ ตื่นรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงาน Feminine ตื่นก่อนแล้วนะคะ พลังงานของการตื่นรู้ระดับจิตวิญญาณ ผ่านการรอคอย นี่แหละค่ะ ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคุณถึงอยู่ไกลกัน The World เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณทั้งคู่ถึงจะต้องใช้เวลานี้ ช่วงเวลาที่ separation กันเนี่ยแหละนะคะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาในตัวเอง คุณก็รอคอยเขา แล้วก็ตื่นรู้ไปพร้อมๆกัน ส่วนเขาก็เอาชนะในเรื่องอุปสรรคปัญหาของชีวิต คุณเติมเต็มความรักให้เขาไป King of Wands นี่ไงคะ การ take action พลังงาน feminine ตื่นแล้วนะ แล้ว masculine ตามมาติดๆค่ะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวเขาควรที่จะทำอย่างไร ควรจะไปยืนจุดไหนที่จะเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง การลงมือทำและการ take action แปดไม้เท้าการสื่อสารกำลังมานะ ส่วนใหญ่ในการสื่อสารทางโลกออนไลน์นะคะ The World แปดไม้เท้า หากมาคู่กันกับราชาไม้เท้าและแปดไม้เท้า คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเขาแบบรวดเร็ว รวดเร็วด่วนจี ปุบปับฉับพลัน Page of Swords อยากบอกอะไรค่ะ ไพ่เด็กถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งของคำแนะนำ ไพ่บอกว่าเขาจะดื้อ เขาจะดื้อ ดื้อแบบที่ ไม่ยอมสูญเสียคุณ คนดื้อดึงใจเกเรนะ เพื่อที่จะอยู่กับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณให้ได้ ไม่ว่าจากนี้อุปสรรคปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น เด็กถือดาบเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรนะคะ เหมือนพลังงานของเด็กน้อยที่อยากจะได้อะไรต้องได้อย่างนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี เพราะไพ่ที่ขยายออกมาเนี่ย เป็นไพ่ของหนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ ความดื้อของเขาเนี่ย ดื้อที่จะเอาชนะอุปสรรคและปัญหานั้นประสบความสำเร็จ เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ Seven of Swords นะคะ สิ่งที่เคยถูกอำพรางเอาไว้ สิ่งใดๆที่เป็นความลับลวงพรางต่างๆ จากนี้ไปนะคะ จะสิ้นสุดลง จะได้เริ่มต้นใหม่นะ คุณถูกอำพรางจากโชคชะตาด้วย นะคะ ให้รอเวลาเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ The Star อยากบอกอะไรค่ะ ไพ่ The Star King of Pentacles เนี่ยเห็นไหม แล้วเป็นคู่กันกับ Queen of Pentacles ที่ออกมาในตอนแรก คุณทั้งคู่หน้าตาดีกันทั้งคู่เลยนะคะ นะ เป็นคู่อุปถัมภ์กันจริงๆ ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ย ลงเอยกันเมื่อไหร่นะเนี่ย เห็นไหมคะ สิบเหรียญ โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณ ทั้งคู่เลยเป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์กัน ส่งเสริมกันค่ะ Six of Wands ไพ่ของชัยชนะและ Victory คุณเป็นที่รัก คุณเป็นสุดที่รัก เขาเลือกคุณ และไพ่นี้เป็นไพ่ของการขอแต่งงานได้ด้วยนะคะ ยกขบวนขันหมากมาขอแต่งงาน หลังจากที่เขาสิ้นสุดวิบากกรรมทางการเงิน ไปสู่จุดที่เขามั่นคงแล้ว คุณคือถ้วยรางวัลของเขา และเขาจะเดินทางมาหาคุณด้วยความสำเร็จ คุณเตรียมตัวรอรับฟังข่าวดีได้เลยนะคะ ชาวกัน ไพ่สามถ้วยอยากบอกอะไรคะ สามถ้วย The Hierophant แล้วดู The High Priestess มาในตำแหน่งเดียวกันนี้แล้วนี่ หมายเลขสองและหมายเลขห้านะคะ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles ก็มาในตำแหน่งเดียวกัน และตรงเดียวตรงเดียวกันกับสิบเหรียญด้วย เนี่ย พลังงานคู่ที่มีความเชื่อมโยงกันทางดวงจิตนะคะ เป็นคู่รักที่มีจิตวิญญาณผูกพันกันระดับระดับสูงเลยนะ Two of Pentacles นะคะ เห็นไหม วนไปวนไปเนี่ย แล้วเรือสำเภาสองลำกลางทะเล สองเหรียญ วนเป็น infinity เลย คุณดูสิคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วรู้ถึงความรู้สึกถึงกันได้ ในตอนนี้คุณเชื่อมโยงกันได้ลึกซึ้ง มีความเข้าใจถึงกันเป็น เป็นเทเลพาธิกนะคะ นะ เมื่อเขาคิด คุณจะคิดตามไป แบบไม่ต้องสื่อสารกันอะ แบบนั้นนะคะ แบบนั้นเลยจะรู้สึกถึงกันได้เช่นนั้นเลยอ่ะความคิดของคุณเนี่ยสลับสลับกันไปเหมือนสวิตช์กันไปสวิตช์กันมาคุณรู้สึกอย่างนี้เขารู้สึกอย่างนี้แล้วแล้วคุณจะถามคำถามกันแบบอะไรที่ อีกคนนึงเคยคิดมาก่อนว่าเขาจะต้องถามอย่างนี้แน่สักพักนึงพอคุยกันเขาก็ถามคุณอย่างนี้จริงๆ เขาก็เหมือนกันเขาต้องคิดว่าเออคุณจะต้องรู้สึกแบบนี้แน่ๆแล้วพอเขาได้คุยกับคุณคุณก็บอกเขาไปว่าคุณรู้สึกแบบนี้นะอย่างนี้นะแล้วเขาแก้ให้คุณแล้วก่อนที่คุณจะพูดออกมาอย่างนั้นนะคะความเชื่อมโยงกันขนาดนั้นน่ะนะ Nine of Pentacles อยากบอกอะไรค่ะ Two of Wands เตรียมตัวออกเดินทางคนรักของคุณเขาตั้งหน้าตั้งตานับวันรอคอยเลยนั่งนับนิ้วรอเลยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยกางปฏิทินแล้วอยากมาหาคุณกระโดดจากอีกฟากหนึ่งมาฟากหนึ่งเนี่ยข้ามโลกมาเลยเห็นไหมคะมีรูปโลกด้วยนะ The Emperor ชาวต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ The World The Emperor คนทางไกลคนที่คุยกันสื่อสารโลกออนไลน์เขาจะมาหาคุณ ในวันที่เขาอยู่ในจุดที่คู่ควรกับคุณแล้ว วันที่เขาเป็นห้าเหรียญวันที่เขาเป็นเด็กถือดาบเขาจะเข้าใกล้คุณไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเขายังไม่ชนะอุปสรรคและปัญหาเขาจะเดินทางมารับถ้วยรางวัล ไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวคุณ แล้วใกล้แล้วนะคะนี่เป็นบทสรุปนะนะคะ Six of Pentacles ความรักที่เท่าเทียมกัน นี่แหละค่ะ วิบากแก่งกรรมดีกุศลกรรมค่ะ หกเหรียญคือคู่บุญคู่บารมี คุณกำลังจะได้เปิดประตู กุศลกรรมกรรมดีที่คุณได้สร้างไว้ด้วยกัน หลังจากที่คุณได้ลงเอยกันนะคะประตูบุญประตูบารมีเปิดค่ะทุกอย่างเปิดเปิดหมดเลยนะ ใต้สำรับค่ะ Nine of Pentacles ของขวัญการ offer การขอความรักนะคะ เดี๋ยวคุณกำลังจะได้รับการสารภาพรักจากเขาจากเขาคนนี้แหละคนที่คุณรอคอยแน่นอนนะคะชาวกันย์ ภาพรวมความรักเป็นในทิศทางที่ดีนะคะคุณผ่านอุปสรรคกันมาเยอะแยะเลยนะคะผ่านการยอมจำนนต่อหัวใจตัวเองแล้วนะผ่านความเข้าใจแบบปริยายขึ้นมาน่ะเนี่ยที่บอกว่าหัวใจของเรื่องเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าที่สิ่งที่ตาเห็น เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยที่แอบซ่อนไว้ที่ลับลวงพรางอยู่ โชคชะตาอำพรางคุณและเขาบางครั้งบางทีไม่รู้อะไรบางทีอาจจะมีความคิด ที่เป็นความสับสนขึ้นมาได้บ้างแต่คุณทั้งคู่ก็เอาชนะ จับมือฟันฝ่ากันไปด้วยคำว่ารัก รักเอาชนะได้ทุกสิ่งเลย นะคะจากนี้ไปคุณกำลังจะได้รับพรอันประเสริฐนะจากความรักครั้งนี้ค่ะคู่รักที่เป็นคู่ทางจิตวิญญาณเนี่ยเมื่อเขาได้ลงเอยกันเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ Two of Cups นะ High Priestess Hierophant นะคะ ทั้งหมดเนี่ย คุณจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกนี้มากมาย จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมก่อนที่จะได้ลงเอยกันน่ะคุณเจออุปสรรคมากเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณนั้นเข้มแข็งเพราะวันหนึ่งเมื่อคุณได้ครองคู่กันคุณจะสรรสร้างคุณจะ create สิ่งดีงามให้กับโลกนี้คุณจะทำดีและแผ่นดินมันสูงขึ้นน่ะเมื่อแผ่นดินสูงขึ้นนะคะทุกอย่างมีด้าน มืดและด้านสว่างนะ พลังงานด้านมืดเนี่ย เขาก็จะทำทุกอย่างให้คุณฟันฝ่าดูสิผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ไหมผ่านไปไม่ได้ ก็อยู่ในโซนนี้แหละเหมือนเดิม dark shadow shadow side นะ แต่พลังงานชาวกันค่ะ คุณเอาชนะได้ ความรักคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำให้เขาได้กลับมายืนอยู่บนบนที่ที่เขาควรจะอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ พลังงานที่เกี่ยวกับความรักอันประเสริฐ ความรักที่เอาชนะทุกอย่างได้เลยนะ แสดงความยินดีกับชาวกันนะคะ พวกคุณทั้งคู่เก่งมากเลยนะ เขารักคุณคนเดียวด้วย นี่ only you นะคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวังไปนะคะ ให้คุณเรียนรู้จากอดีตนะ เรียนรู้จากอดีต แล้วขอให้คุณยอมรับ ยอมจำนนต่อโชคชะตา ยอมจำนนแล้วไว้วางใจในจักรวาล ว่าอย่างไรเสียนะ คนที่เป็นที่รักเนี่ย คนที่เป็นสุดที่รักมีดวงชะตาผูกพันกัน ยังไงก็จะได้ครองคู่กัน ไม่ว่าจะเนิ่นนานแค่ไหนขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ สถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณมีศรัทธา เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีกันย์ที่ขึ้นมานะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ